สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินโซบะ อาหารญี่ปุ่น น่าทานมากเลย เอามา ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมติดตามชมพี่รันด้วยนะคะ วันนี้พามากินโซบะ เทมปุระ อ้าว ดู ดูอาหารก่อน โซบะเทมปุระ น่าทานมาก คุณพ่อก็กินใหญ่เลย วันนี้พี่รันพามาทาน ก็จะเห็นนี่โซบะ นี่ วิธีใส่แบบนี้นะคะ ไม่เห็นหน้าพี่รันไม่เป็นไรนะคะ นี่ใส่แบบนี้ ใส่ให้หมดเลยค่ะ อืม นี่ นี่น้ำ นี่น้ำ นี่ ใบผักก็ยังทอดได้เลยนะคะ กุ้ง โอ้ย น่าทานมากเลย กุ้ง นี่ นี่ค่ะ โซบะ อ่า お父さん少しもらっていい？見せるだけ。これ。อ่า นี่ของคุณพ่อ น่าทานมาก อุด้ง ของพี่รันโซบะ นี่ แล้วก็กินนะคะ วิธีกินแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเห็นหน้าพี่รันค่ะ แนะนำให้แบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็กินค่ะ กิน พอกินก็ต้องเห็นหน้าพี่รันหน่อย อ่า เห็นหน้าพี่รันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินก็กินนี่ค่ะ โซบะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม แซ่บ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อาหารญี่ปุ่นอีกชิ้นหนึ่ง อาหารญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่น ก็คือโซบะ อืม อันนี้ไม่ได้ทำมาจากต้นข้าวนะ ต้นโซบะ อืม ต้นโซบะ เห็นไหมคะ อ่า น่าจะเหมือนก๋วยเตี๋ยว อืม อันนี้กินไม่อ้วน อันนี้คือกินแล้วไม่อ้วน มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย แนวตัวสั่งนะ นี่ นี่เขากิน กินโซบะต้องเขาสูดเข้าไป อืม กำลังเลย กระดาษทิชชู่ไม่มีด้วย อืม เต็มหน้าเลย อืม <laughs> ยายฉันนะ ยายฉันนะ ลงคลิปพี่รันก็ไปดูให้พี่รันด้วยนะ อืม อืม ลงช่องใหญ่ อืม ลงช่องใหญ่นะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะ รันยูเมะ ตอนนี้เก็บเหรียญอยู่ค่ะ อืม เห็นไหมอร่อยมาก ต้องรูดนะคะ อืม เห็ด เนี่ย ดูพี่รันกินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ตอน วันนี้ห้าโมงคงไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ อืม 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 โตะสั่งให้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อืม สองตัว นี่ปลา ปลาตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย อืม นี่มะเขือ เขือนะคะ กรอบมาก โซบะ เทม เทมปุระโซบะ ใครมาประเทศญี่ปุ่นจำไว้ให้ดีนะคะ เทมปุระโซบะ ต้องจำชื่อให้ดีนะคะ เรียกเทมปุระโซบะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อืม อืม เทมปุระโซบะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีกุ้ง มีปลา อืม มะเขือ เดี๋ยวฉีกให้ดูก่อน มะเขือจริงๆ อืม มะเขือจริงๆนะคะ อืม แล้วก็ไปทอด แล้วก็จิ้ม มันมีน้ำจิ้มของมันอยู่นี่ อืม อืม น้ำจิ้มของมัน โอชิบุริ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ กินแบบนี้ กินแบบนี้เห็นไหมคะ กินแบบนี้ อืม ลงคลิป ปลาต้องใช้มือซะแล้วล่ะค่ะ โอ้ย จิ้มเข้าไปชิม กัดแบบ อืมเดี๋ยวนะคะ อืม กัด อืม ปลา อร่อยมากกรอบด้วย โซบะ อืม ลงคลิปแปดนาทีนะคะแปดนาที กุ้งอู้ ปลานี่อร่อยมากปลานี้หอม ก็นั่นนี่เลยสักนะ นาไมวะ อืมถามปลาก่อน ฮัจิ ปลา อร่อยมาก อืม เอากินกับโซบะ อืม โซบะ โซบะเทมปุระอืม โอโตซังกินโซบะอุด้งพี่รันกินโซบะเทมปุระ เต็มหน้าเลย อืม ขอบคุณมากนะคะ พี่รันก็อย่าลืมไปดูคลิปพี่รันด้วยนะคะอืมรักนะคะแล้วก็ดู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 จบตรงคลิปอืม ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย